สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วกับช่องแม่แอมนะคะทุกคน หลังจากที่เรากลับมาแต่เฮ็ดงานกับลูกสาว เราก็จะมาดูบ้านกัน เพราะว่าเราให้ช่างเพิ่นเฮ็ดให้ บัดนี้เราก็ไปเฮ็ดงานเราก็บ่ได้มาเบิ่งกับช่างดอก บัดทีนี้หน้าต่างมันไม่พอ <laughs> เราวางผิด เราก็จะไปซื้อนะ เป็นจั่งใด ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไป มันก็บ่ไกลค่ะ ออกจากถนนใหญ่เข้ามาประมาณจักกิโลเฮ้ย ฮอดบ่สองโล
ห้าร้อยเมตร
มีบ่แม่นดอกห้าร้อยเมตรยังสิไกลแท้
ห้าร้อย
ประมาณเกือบโลแหละ โอ้โอ้โอ้
เปลี่ยน
ประมาณนี้แหละ เกือบเกือบโลพู้นแหละพี่น้อง มันบ่แม่นดอกห้าร้อยเมตร ห้าร้อยเมตรยังสิไกลเติบ เจ็ดแปดร้อยเมตรเลยมั้ง นี่ค่ะ เนี่ยถึงแล้ว นี่ทางมาบ้านเฮาเด้ ทางมาบ้าน นี่เด้ นี่นี่นี่
นี่ยังเปลี่ยนลงหมดนะ
เออ
มันอยู่วะ นี่อยู่พอดี
ยืมยัง
เปลี่ยนเปลี่ยนไม่เขาหน่อย
อ๋อ นี่ค่ะทุกคน โอ้ปฏิโท
เราอยู่อยู่วะเราก็ต้องอยู่แล้วเราจะเก็บมาขายเนาะ
นี่ไง เออ บ่อยู่ดอก เพราะว่าเปรมเป็นคนมา ถ้ารถจอดกันนะจะหมอเปรมนะขี่รถมาจอด ฮันเดะลุงบด ฮันเดะเดะเสื้อเหลือง อืม
อยู่แล้วเราบ่อยู่เพราะมันเหี้ยมาคนนี้
อืม นี่ค่ะทุกคน แล้วก็มาก่อ ตอนนี้สร้างเพิ่นก็กำลังก่อให้ ก่อได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะ
เดี๋ยวข้างหลังสิใส่หน้าต่างดอกบ่เฮ็ดแล้วเนี่ยใส่หน้าต่าง
แม่น เพราะว่า
ไปดัง
ผมเป็นหยังเพราะเพราะว่าต้องบอกให้ท่าน
เออ เออ
ว่าผมสิเทอันนี้จะได้ฝังเหล็กไว้นะ
อ๋อค่ะบ่แม่นอิหยังเดะ
เออ
หนูย้านแบบ เพราะว่าเราบ่ค่อยอยู่เรือน งูเงี้ยวมันก็เข้าง่ายแหม
บ่มาท่านมันบ่ทันได้เฮ็ดดอกข้างหลังน่ะ
แม่น เพราะว่าเราอย่าลืมว่าเราอยู่บ้านสวนจั่งซี้น่ะ งูมัน ย้านงูมันหลาย
ห่วยบ่หนาวบ่
โอ้ย
มีแนวแก้หนาวหรอบ่อยู่นี่
<laughs>
บ่มีเด้
นี่นะทุกคน
โอ้ยมันก็ขี้เย็นเบิดแหละเนาะ
เห็นเลยมัน มี
เออบอกไว้
บ่ได้ลืมซื้อหน้าต่างตัวสิว่าสิเฮ็ดละเนี่ยหรอบ่ใส่ดอกใส่หน้าต่างสองบานดอก
เอ้า
เอาโลดมันแล้วมันลงง่ายๆ
นี่ค่ะ ตอนนี้เขาก็
ว่าตรงนั้นเลยทุบออกให้
ได้แต่ละเมียนน่ะมาแจ้งมึง
นี่ค่ะทุกคน แมนแมนพี่ อันนี้นะคะ ทุบ ทุบออกจักหน้อยนี่ เอายับมาพี่
ได้ได้
เอาติดเสาเลยติดเสาเลย
เพราะว่า
แต่แต่ว่า
แมนแมนติดเสารถก็ได้
บ่แต่ว่าเฮาอันเห็นเขาเฮ็ดมันว่าเขาเฮ็ดเนี่ยคือจังเอามาใส่ละจอจอเล็กแล้วเฮ็ดแบบนี้แล้วก็เทลงอะนะ เอาแปะแบบนี้เฮ็ดแบบนี้นะ
เอา
เข้าใจว่าที่ว่าเอาซี่ซี่บาทนี่จัก
ไปเฮ็ดเป็น
แล้วเลยนะแล้วไปเลยนะ
ประมาณจักสิบเซนน่ะเออแล้วไปเลยที่ว่าเขาเออเขาเฮ็ดวงกบแล้วก็เอาเหล็กเส้นใส่แล้วก็ทักกับตัวนี้ทักกับตะปูตะปูมันมาล่ะ
ที่แบบอัดใส่รถ อืม
บ่บ่บ่
แล้วก็เอาเฮ็ดแบบนี้เอาแปะใส่สิบเซนน่ะประมาณนี้
สูตรของข่อยนั่นก็หัน ข่อยสิเจาะเหล็กเข้ามานี่บ่ต้องให้เห็นเหล็กเจาะฟุกอัดตอกที่ที่แน่นตึกบ่ต้องมาใส่อันสิบเส้นนี่มันหลวม มันบ่
เฮ็ดแบบนี้นะบ่ให้มันติดบ่ให้มันติดเสานะ
มันเฮ็ด
ให้มันเว้นไว้จักซ้ำนี่ก็ได้นี่
อืม
เออ
เพิ่นอยากได้ให้แบบนี้เลยทาง
เออ ให้มันจบเลยบ่ให้เป็นช่องโลด
มันสิรวมบ่ถ้าเกิดเฮ็ดแบบที่อ้วนว่า
ของข่อยนี่เอาติดเลยเด้
บ่เพิ่นบ่อยากได้ติด
บ่ติดดอกเอาแบบว่านี่ได้บ่
อืม
ได้ผมอยากได้แบบนี้
เออ เออแบบว่าที่ที่แล้วก็เอาเหล็กใส่นะ
นะคะทุกคนเพราะว่า รู้สึกว่าห้องน้ำมันจะแคบเกินไปก็เลยอยากให้เพิ่นขยับห้องน้ำให้อีก
เออเอาใส่ตัวนี้จบไปเลยให้มันจะประมาณช่องนี้ก็ได้ซ้ำนี้ก็ได้
อันนี้จะเป็นห้องครัว
สิบเซนเออประมาณนี้
เป็นห้องครัว อันนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นห้องครัวของเรา
ตัวทั้งหน้านี่ก็กว่าโลด ยกไว้สามเมตร
นี่เลย
บอกบอกเลยเพราะมันเป็นงานก่ออยู่เดี๋ยวนี้
พอตัวบอกแค่ว่า
เดี๋ยวเขามาดูพื้นมันเลยวะ
ก็พี่สร้างเพิ่นก็จะเฮ็ดให้เออก็แค่ประมาณนี้
บอกแค่ว่าตัวสิปลูกมาเท่าไหร่แค่นั้นเอง
บ่ทางการยก
กำลังสร้างเพิ่นกำลังเข้าได้ประมาณสองมื้อนี่แหละค่ะทุกคน
เฮ็ดเฮ็ดซ่องแบบนี้ไปเลย
วันเนี้ยวันที่สองนะ
เออจับเนี่ยที่
แม่นข่อยสิให้สร้างเขามาตัดใส่โลดจับเหลี่ยมจับเหลี่ยมไปโลดเออ
มื้อนี้วันที่สอง
เทโค้งไว้
ก็ได้หลายละ
แม่น
สาบไปเลย
แม่นแม่น
เออจักหน่อยก็สิได้อยู่
คันจับไว้สิบเส้นเขาก็มาเฮ็ดให้เราสิบเส้น
<laughs> นี่เลยค่ะ บรรยากาศหลังบ้านแม่เล็กเด้อทุกคน
เดี๋ยวสร้างเขามาติดเป็นโลด
แม่นแม่น
เพราะว่า ได้เท ว่าง
กว้างสามเมตร
นี่ค่ะ
กว้างสามเมตรก็ออกครั้งละประมาณห้าสิบนี่แหละมั้งเออพอดี
บรรเจิด โอเคค่ะทุกคน
มันก็สิเหลือไว้เป็น เออ
โอเคค่ะมื้อนี้เราก็แค่มาอัปเดตให้เบิ่งเนาะเพราะว่าแม่เล็กก็กำลังเห็นคือกัน
ประมาณ
เพราะว่าตั้งแต่ช่างเข้าเราก็ยังไม่ได้เข้ามาเลย โอเคค่ะ ถ้าผู้ใดมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับแม่เล็กด้วยนะคะ ไปละ บ๊ายบาย เดี๋ยวแม่เล็กสิไปซื้อหน้าต่างมาให้ช่าง <laughs> ซื้อหน้าต่างบ่ครบค่ะทุกคน
กว้างไอ้สูง
โอเค
สองเมตรยี่สิบ
บ๊ายบายนะคะ